ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกสินีแสงทอง ชื่อเล่นชื่อน้องเพลง มาจากโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีตะกั่วป่า ประถมอยู่ชั้นศึกษาปีที่ 3 ความสามารถพิเศษสามารถพูดภาษาจีนได้ค่ะ 大家好，我叫กันย์สินี แสงทอง 我的小名叫เพลง 我是小小3年级的学生。欢迎大家来小国的高巴和古老的呈现希望有很多人来旅游。นี่เราอยู่ที่ค่ายเมืองตะกั่วป่า จวนเจ้าเมืองตะกั่วป่า ตะกั่วป่าสร้างขึ้นในสมัยพระยาเสนานุชิต ผู้ว่าราชการเมืองตะกั่วป่าเป็นผู้สร้างล้อมรอบที่จวนพำนัก เป็นกำแพงค่ายป้องกันศัตรูที่ก่อด้วยกรวดทรายผสมปูน เล่ากันว่าเมื่อคราวอั้งยี่พวกโฮเซ้งกับอั้งหินหรือยี่หิน ในเมืองตะกั่วป่ารบกันเมื่อพุทธศักราช 2424 ผู้คนแตกตื่นหนีภัยเข้ามาอยู่ในกำแพงค่าย พวกอั้งยี่ที่สู้ไม่ได้ก็หลบหนีเข้ามาอยู่ในกำแพงค่าย เช่นกันค่ะ กำแพงนี้สร้างเห็นความสามัคคีความรักของชาวเมืองตะกั่วป่า คำขวัญจังหวัดพังงาก็คือ แร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร วันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้จะมีการเปิดเมืองตะโกลา ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวเมืองตะกั่วป่ากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ